ถามสุดซอย
ถามสุดซอยวันนี้นะคะเรานั่งอยู่กับน้องเฌอเอมแล้วก็คุณเคนนะคะ มีการขยายอายุรับสมัครผู้เข้าประกวดด้วยซึ่งได้ยินมาว่าเพิ่งมาขยายตอนช่วงสุดท้ายเลยพอดีจริงไหมคะ
ช่วงสองวันสุดท้ายครับผม
อ่าจึงซึ่งเดิมเนี่ยต้องอายุไม่เกินเท่าไหร่
ไม่เกินยี่สิบเจ็ด
แล้วขยายมาเป็นไม่เกินยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
ทำไมถึงอยู่ๆขยายอายุสองวันสุดท้าย
อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจในเรื่องนี้เหมือนกันแต่สุดท้ายผมก็แค่อยากแค่รู้ว่าเฮ้ยทุกคนอะสมัครกันมาหมดแล้วแล้วมันจะหมดเวลารับสมัครแล้วแล้วเพิ่งมาเริ่มที่จะขยายผมก็ไม่แน่ใจในเจตจำนงอันนี้เหมือนกันว่าขยายเพื่ออะไร
แล้วพอขยายปุ๊บมีคนที่อายุไม่เกินยี่สิบแปดมาสมัครด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผม
แล้วก็มีคนยี่สิบแปดไหมที่พี่อยากรู้นะยี่สิบแปดอะมีไหม
ยี่สิบแปดไม่มีครับมียี่สิบเจ็ด
มียี่สิบเจ็ดอ๋อมาสมัคร
ครับ ครับผม
อายุยี่สิบเจ็ดที่อยู่ในกลุ่มนี้ประมาณกี่คน
สองคนครับอืม
คือมีคนก็มองว่าไอ้การขยายอายุเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สมัครบางคนนั่นแหละจริงไหมอะ
อันเนี้ยผมไม่แน่ใจต้องต้องให้คนที่ดูเป็นคนตัดสินเพราะว่าเราก็ไม่รู้ในรายละเอียดตรงนี้จริงๆอยากให้ให้คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเพราะสุดท้ายแล้วผมไม่ได้เป็นคนตัดสินที่จะขยายอายุได้
ค่ะ แล้วที่บอกว่าคนอายุยี่สิบเจ็ดมีสองคนนี้ชื่ออะไรบ้างอะคะ
โอ้ยอย่าพูดถึงเลยครับกลัว
อักษรย่อพอได้ไหม
อักษรย่อ
คนที่เป็นตัวเต็งอยู่ตอนนี้ป่ะ
พูดได้ไหมครับ เป็นตัวเต็งครับผมทั้งสองคนเลย
อื
ครับ
มแล้วคิดว่าเห็นบอกว่าหนึ่งในสองเนี่ยสนิทกับทีมผู้บริหารของกองประกวดด้วยจริงไหมคะในฐานะที่เคนเป็นคนใน
จริงไหมน้องสนิทมาอยู่แล้วครับตามตามที่หลายๆคนรู้จักและหลายๆคนเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆว่าว่าน้องกับทางทีมเขาสนิทกันมาก่อนหน้านี้ครับประมาณ
อืม
น่าจะประมาณสองปีเหมือนกันครับ
อืมเราก็สนิทแต่เราถูกตัดสิทธิ์ส่วนอันนั้นเขาก็มีสนิทแต่เขายังได้ประกวดต่อรู้สึกแฟร์ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็รู้สึกไม่แฟร์นะคะ
และเคนล่ะคะในเคสเดียวกันเนี่ยคำถามเดียวกันรู้สึกว่ามันแฟร์สำหรับเราไหมอันนั้นก็สนิทนะแต่ก็ยังได้ประกวดต่ออะไรพออันนี้สนิทปุ๊บกลายเป็นว่าถูกตัดสิทธิ์
ถามว่าแฟร์ไหมถ้าถ้าใจจริงของผมอะผมคิดว่าไม่แฟร์
แล้วกรณีที่มีนางผู้เข้าประกวดละกันอย่าเรียกนางงามเลยผู้เข้าประกวดบางคนเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแต่ยังคงได้ประกวดต่อเนื่องต่อไปไม่ถูกตัดสิทธิ์คิดว่าแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันไหมคะ
โหในส่วนนี้ผมคิดว่าน้องเขาก็เห็นเขาเคลียร์ตัวเองแล้วกับทางกองประกวดแล้วกองประกวดก็ ให้โอกาสเขาก็บอกว่าอ่ะยืนยันตามหลักฐานว่าว่าเขาเป็นคน บริสุทธิ์จริงไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรติดตัวมาก็
ค่ะ
ก็ให้ไปเป็นตามวาระของกองประกวดที่เขาตัดสินใจอะครับ
ก็คือถ้าเคลียร์ตัวเองได้มีหลักฐานมายืนยันก็คิดว่าไม่เสียหายอะไร
ครับผม
ในในวันนี้เราก็คุยเรื่องของนางงามกันแล้วนะคะช่วงลดสุดซอยวันนี้ก็มีเรื่องของนางงามค่ะแต่เป็นในมุมของเคล็ดลับความสวยของนางงามมาฝากคุณผู้ชมกันไปติดตามกันในลดสุดซอยแล้วเดี๋ยวกลับมาถามกันต่อค่ะ
ถามสุดซอย